สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้กลางคืนเลยนะ ตรงบริเวณวัดโพธิ์ วันนี้เป็นวันครบรอบวันหมั้นของผมฮะ ผมก็เลยจะพาพลอยมานั่ง ทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงจุดที่มันตรงข้ามกับวัดอรุณพอดีนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ผมเคยเดินมาสำรวจมาแล้วนะ แล้วผมก็เห็นว่าวิวตรงข้ามวัดอรุณมันสวยมากนะ เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามานั่งกินร้านอาหารแบบกลางคืนตรงข้ามวัดอรุณนะ มันก็น่าจะเป็นวิวที่แบบว่า Amazing สวยงามนะ เดี๋ยวเราเป็นยังไงไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดโพเวลากลางคืนนะเงียบมาก วัดโพจริงเนี่ยสวยมากเลย เคยเข้าไปดูปะ
ไม่เคย
เราเพิ่งเข้าไปดูล่าสุดโคตรสวย
วัดโพธิ์ที่เขามานวดปะ
ใช่
อ๋อเคย
ข้างในนะมันจะเป็นเจดีย์แบบสวยๆนะแต่คนไทยเข้าฟรี คนต่างชาติเสียเงิน คนไทยเข้าฟรี เนี่ยสวยมากเลย สถาปัตยกรรมไทยนะ คุยกับต่างชาติมาหลายคนเขาบอก คือสีอะไรเงี้ยสำหรับเราเราก็คือมันคือสีวัดอะแต่คือฝรั่งบอกชอบมาก love แบบ combination นี้นะ การผสมผสานกันระหว่างสีเหลืองสีแดง บางที่มีสีน้ำเงิน มีสีเขียว ก็บอกโอ้ สวยงามนะ
เขียวเลย
ใช่บางหลังคาวัดบางที่อ่ะมันไม่ใช่สีเหลืองแดงนะ บางที่เป็นสีน้ำเงินก็มี
อ๋อใช่
สีเขียวก็มี มันแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
ไม่รู้มีความหมายด้วย
มันมีความหมายว่าอะไร อย่างแน่หลังคาจะเป็นสีทองทองใช่ไหม
เออ
แต่อันนู้นน่ะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็คงไม่สร้างหลังคาบ้านแบบนี้หรอก
สมัยก่อนอาจจะสร้างนะใช่ปะสมัยก่อน
แต่ผมว่ามันสวยนะถ้าสร้างหลังคาบ้านแบบเนี้ย มันก็ดูแบบเป็นบ้านแบบ OR ดิ แล้วข้างหน้าคือเป็นถนนบริเวณ เส้นที่อยู่ตรงวัดโพติดกับท่าเตียนนะ กินก่อน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปซอยนี้ก่อน เผื่อว่าสนใจร้านตรงซอยนี้ รอรถมานะ โอ้
ก็นึกว่าเธอจะห้ามโอ้ย
sorry sorry นึกว่าเดินมาแล้ว
ก็เมื่อกี้เอาก็จะเดินแล้วเธอก็บอกเราว่า
ไป เป็นไงอ่ะ ข้ามรถไม่รอเมียเลย โดนเมียด่าเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่
นี่ไงที่อยากจะมาเนี่ย after sunset
อยากกินเหรอ
sunrise ไม่มันปิดแล้วมันต้องมาตอนเช้า
<laughs> After sunrise <laughs> ต้องมาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ถูกไงมันต้องกินตอนเช้าก็เหมือนร้านลุงไอ้นั่นน่ะเตียง
แต่เขาเขียนว่า after sunrise ก็คือหลังพระอาทิตย์ ขึ้นปะ
พระอาทิตย์ขึ้นก็ช่วงเช้าไงบรันช์ไง มันมี after sunrise กับ before sunset มันอยู่ใกล้ๆอะ
คือตรงนี้เป็นบริเวณอะไร ท่าน้ำเหรอ
สวยนะ รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยเห็นนี่หรอ
เออไม่เคยแบบมาแบบ feel เนี้ย
แต่ดูวัดอรุณสวยมาก สวยมาก หรือคาเฟ่ปะ แต่แถวเนี้ยคาเฟ่อันนี้ before sunrise ปะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยมันเขียนว่ามันเขียนป้ายว่า before มันเห็นป้ายชี้อยู่
อ๋ออยู่ before sunset
ใช่ป่ะ before sunset เป็นร้าน
จะเป็นร้านขายไอติม
ดูฮะทุกคนสวยป่ะ นี่มันเป็นตรงข้ามวัดอรุณ ดูไฟเลยครับ เข้าใจยัง
แต่งงานกันตรงนู้นไม่ใช่หรอเอ๊ะหรือเปล่า
ไม่ใช่ตรงนู้น
เราแต่งงานกันตรงไหน
ตึกนู้น
ตรงนู้นเหรอ
ใช่ ตึกขาวๆที่มันยาวๆนู้น โอ้โหเรือใครปล่อยคิวเรือมาเป๊ะมาก <laughs> อีกแล้วนะฮะ เป็นเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะ
อืม
แล้วก็ที่ผมยืนอยู่นี่ตรงหน้าป้ายพอดีเนี่ย ท่าเรือเขียววัดโพนะ แล้วก็ตรงข้ามมันจะเป็นวัดอรุณนะ วิวสวยมาก นะ ก็เปิดไฟสวยงามอะกลางคืน เอ้ยแต่อาหารดูวัยรุ่นอยู่นะ ว้าว นี่ชั้น3โอเคไหมวิวเนี่ย ได้โต๊ะนี้เลย เป็นการเลือกร้านได้แบบแรนดอมมาก
เดินเดินอยู่
หิวอะหิวแล้วไม่รู้แล้วเอางี้แหละแล้วร้านเนี้ยวิวดีนะข้างหน้าผมเนี่ยเป็นวิววัดอรุณที่แบบพอดีเป๊ะ
ได้อาหารมาแล้ว
เป็นอะไรเนื้ออะไร อ่านไม่คือชื่อมันยาวมากผมไม่ได้เป็นเซียนอาหารอิตาลีด้วย
ขอโทษ
แต่วิวตรงนี้คือเป็นวัดอรุณแล้วนะ ถ้าไม่มองกระจกที่มันสะท้อนนะนี่คือวัดอรุณนะเห็นสีม่วงๆนะวัดอรุณ แล้วดูไอ้นี่เด็กปอเปี๊ยะป่ะ ชิ้นใหญ่มากอะ <laughs> ชิ้นยักษ์มากไซส์ฝรั่ง โอ้โห เป็นพิซซ่าแป้งบาง เอาหน้าผมมาแล้ว และนี่ก็เป็นวิวจากชั้น3ของร้านอาหารนะครับชั้นที่ผมนั่งอยู่เมื่อกี้เลย ตรงนี้คือไม่ได้มีกระจกบล็อกวิวนะ จะเห็นวิวว่าอรุณแบบเต็มๆเลยนะ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นบริเวณท่าเรือเขียววัดโพ ก็มีคนมาถ่ายรูปกับวัดอรุณนะ เป็นสถานที่หนึ่งที่ผมว่าสำหรับคนที่ชอบเดทสไตล์อะไรอย่างนี้นะโอทาวอ่ะ เหมาะนะ ค่อนข้างดูโรแมนติกเลยนะ วิวดีมากครับ วันนี้นะครับเขาบอกว่ามีโดรนโชว์มีโดรน เดี๋ยวผมพาไปดูโดรนนะ โชว์นะเป็นตราของ ควีนสิริกิติ์ คือโชคดีมากๆเลยนะ มาแล้วก็มีการแสดงโดรนให้ดูแบบนี้ ผมก็ไม่น่าแหละทำไมวันนี้ขับรถมาตรงสะพานพุทธนะ คนเต็มเลยบริเวณสะพานพุทธนะ เขาน่าจะยืนรอถ่ายโดรนกันเลยเนี่ย นี่เป็นดอกมะลิอะ ดอกก็ค่อยบานออกมา ผมอาจจะถ่ายเต็มไม่ได้นะเพราะว่าวิดีโอจริงมันยาวมากอะถ้าถ่ายโอ้ย
เป็นสีเขียวนะแต่เราแบบมันไม่เห็นมันสีเขียวมันคือสีเขียวสวยมากเลยอะ
โอ้โห แล้วหน้ามันหันด้วย
เออ คือมองด้วยตาจริงอะ
ตาจริงสวยมาก
มันสวยมากแต่ว่ากล้องมันไม่จับทั้งหมดไง สวยมาก
สรุปคือสั่งมาเยอะเกินกินได้หมดห่อกลับนะฮะ ร้านก็ชื่อร้านเดียวกับ After Sunrise นะ แล้วก็มี Before Sunset อีกนะ ไม่รู้ว่าร้านเดียวกันหรือเปล่า เราจะออกไปเดินบริเวณถนน เลียบวัดโพนะ ไปดูว่าจะมีของหวานอะไรให้กินหรือเปล่า มา feel แบบนักท่องเที่ยวมาก จะได้รู้ว่าทำไมนักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวตรงนี้ แต่มันสวยนะ มันสวยนะ
จริง
วิวดีมาก น่าเป็นประตูวัด วัดจีน ว่ามีขายเกงช้างตรงนี้เลยเนี่ย ถือว่าการตลาดดีอะเนี่ย เพราะอะไรวะเพราะว่านักท่องเที่ยวเวลามาเที่ยววัดโพอะ นักท่องเที่ยวบางทีไม่รู้ว่าต้องใส่กางเกงสุภาพ
ยาว
เขาก็ขายกางเกงช้างไปเลย มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย และนี่คือร้าน After Sunrise นะ ปิดละ หลังคาวัดก็สวย นี่เราจะเดินไปทางเส้น ทางนี้ แล้วกัน
เป็นกลิ่นยาหม่องนะ
ใช่
แต่คนเคย
นั่นเขาเอาแมวมาเต้นนะ แมวเสิร์ฟ ไปเรื่อยๆ
ซ้ายมือเนี่ยแหละ
นี่ก็เป็นอีกซอยเขาถ่ายรูปว่ารุ่นที่เราบอก ตรงนี้จะเห็นเต็มๆเลย
อ่ะลองดู
ใช่ ตอนแรกจะพาเธอมาซอยแหละ แต่เราจำไม่ได้ เพราะสุดท้ายเป็นร้านอาหารชื่อว่านั่นไง อร่อย ซอยนี้ก็มีร้านเจ๋งๆเยอะเนี่ย อันนี้ Kitchen Fox Princess
เดี๋ยว
ตาม
เธอเคยมากินเหรออร่อย
ไม่เคยแต่คิดบอกว่าร้านดัง
อืม ปิดแล้วเนี่ย
ยังไม่ปิด นี่ร้านนี้ร้านนี้ไม่ใช่อร่อยร้านนี้ร้านนี้ วิวอรุณ แล้วตรงข้ามนี่เป็น rooftop bar ข้างหน้าเราถึงวัดอรุณนะ อันนี้เป็นวิวอีกมุมหนึ่งแล้วกัน น้ำขึ้นสูงมาก น้ำขึ้นจะถึงตรงที่กั้นแล้ว กลับมาเส้นเดิมนะ เส้นด้านหน้าถนน มันจะมีบาร์แจ๊หนึ่งอะที่มันเป็นสีแดงๆอะจำไม่ได้ว่าเดินไปทางนู้นหรือว่าทางข้างหลัง การตกแต่งเขานี่ไงข้างหน้านี่ไง ถึงแล้ว มันเป็นบาร์แบบไม่ใช่แจ๊สนะเป็นบาร์แบบแต่งเป็นแนวสีแดงๆอะ แล้วมันดูสวยมากเลยนะ นี่ร้านนี้นี่มันเป็นบาร์ แบบบาร์ลับเลย แดง แบบแดงแดง
มูส
แล้วก็ตอนนั้นที่มามันจะมีนั่น rooftop เห็นปะศาลา
อือหือ
อันนั้นเป็น rooftop มองวัดอรุณ แล้วก็ดูนี่ครับทุกคนดูตึก อันนี้เป็นตึกสไตล์แบบ คลาสสิกนะ ตึกสวยมากเลย คือคนที่มีตึกเป็นบ้านตรงนี้นะไม่ต้อง renovate เลยผมบอกให้ <laughs> renovate แค่ข้างในพอนะ อันนี้ก็เดินไปวัดพระแก้ว ตอนกลางวันตรงนี้ถ้าใครดู vlog ผมนะเขาก็จะมีพวก ร้านค้านะเปิดขายของ กลางคืนก็ปิดหมดละนะมีคาเฟ่เยอะมากตรงนี้ คาเฟ่แล้วก็ร้านนั่งชิล
ปิดหมดแล้ว
ใช่
แล้วน่าจะโหถ้ามาเดินกลางวันนี่ไม่อยากจินตนาการเลย
ทำไม
ร้อนน่ะดิ
ช่วงนี้ถือว่าอากาศเย็นลงละ ไม่ร้อนเหมือนตอนก่อนหน้านี้ละ หน้าหนาวน่าจะสบายๆแต่กลางวันก็คงแบบ มีพระอาทิตย์แหละ กลางวันตรงแถวเนี้ยคนเยอะมากนะ นักท่องเที่ยวเดินเยอะมาก กลางคืนนี่ก็คือคนละบรรยากาศกันเลยนะ แต่ก็รู้สึกปลอดภัยนะเพราะว่าย่านเนี้ยมันเป็นย่านที่แบบ ตำรวจเยอะ <laughs> ทหารเยอะ เขตราชการเยอะนะ อันนี้ก็เป็น กำแพงวัดพระแก้วแล้ว แต่เป็นด้านหลังนะตรงนี้ไม่มีแล้วเดินตรงไปก็คือยาวไปนู่นกองทัพเรือ
อืมเอาหรอ
ใช่ ไปท่าพระจันทร์ท่าช้างศิลปากร
อ๋อมันไม่ได้เชื่อมกัน
ไม่ได้เชื่อมมันมีวัดกำแพงวัดขั้นอยู่
อืม
อันนี้เป็นประตู พิทักษ์บวร แล้วก็เป็นร้านขายกางเกงช้างเสื้อช้าง เป็นเสื้อราตรีก็มี
จะมา
ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ แต่ปิดหมดละ
ไม่น่าเปิดหรอกลงมาดูนะ
เห็นไหม พาคนไม่เคยเดินกรุงเทพมาเดินกรุงเทพดู
ฮะ
พาคนไม่เคยเดินกรุงเทพมาเดินกรุงเทพดู
<laughs>
เมื่อก่อนมันจะเป็นตึกอาคารที่เป็นท่าเตียน แต่ตอนนี้เขารื้อออกแล้ว
แต่ข้อเสียมันก็คือจะเป็นเสียง
เสียงตุ๊กตุ๊กอ่ะ
ฮะ
เสียงตุ๊กตุ๊กวิ่งอ่ะ
ไม่เสียงประตูอะไม้มันก็ต๊อกต๊อกอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันน่าจะเป็นแบบว่า ปล่อยเช่าหมดแล้วป่ะ
ใช่
ไม่น่ามีคนอยู่
นี่ธนาคารกรุงเทพนะเนี่ย
จะไปไหนก็เจอแต่ธนาคารกรุงเทพนะ
location ดีมากเลยได้ตึกคลาสสิกมาก
เออ คือแบบ ไปที่ที่แบบอะอย่างไป เยาวราชอย่างเงี้ย
อ่า
ธนาคารกรุงเทพก็สวยนะ
ใช่
เออตรงไอเนี้ยตร
มีธีมมีธีมมีธีม
งอะไรนะตรงสำเพ็งอ่ะอันนั้นก็สวย
เขาจะมีธีมของเขา
ไปเซี่ยงไฮ้ก็เจอ มาตรงนี้ก็สวยรู้สึกจะเป็นธนาคารที่ได้แบบ location ดี
ใช่ ที่ ซานฟรานก็มีนะ ธนาคารกรุงเทพอ่ะ
หรอ
ใช่ตรงเอ็มบาคาเดโร
เออหรอ
มีธนาคารกรุงเทพ
เนี่ยได้ location ดีๆแบบสวยๆอย่างนั้นเลยมาแล้วจะกลับบ้านละ กลับบ้านแล้ว
เป็น vlog ที่แบบว่ากระทันหัน ไม่ใช่กระทันเราผมแพ้ผมจะมา กินข้าวครบรอบวันแต่งงานเนี่ย แล้วก็มาเดินตรงแถววัดอรุณวัดโพธิ์นิดหน่อยนะ ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายนะ เพราะว่า มาพลอยไม่ชอบเดินเยอะ
แหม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 พูดผิดพูดผิดพูดใหม่ได้
พลอยบอกว่าไม่อยากเดินแล้ว อยากกลับบ้าน
โอ้ยถ้าฉันเดินฉันเดินได้ไกลกว่านี้ ฉันเดินไปนู่นสะพานพุทธยังได้เลย
นั่นคือเดินช้อปปิ้ง
ได้เชิญเดินได้หมดฉันเป็นคนชอบเดิน เธอไม่ชอบเดิน
เฮ้ยเราเดิน vlog ผมเดิน vlog ที่กรุงเทพจริงไหมเดินมาหลายที่นะ จริงปะ
เราไม่เหมือนกัน ขนาดเดินดิสนีย์ซียังบ่นเลย
นี่สีที่ไหน
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้นั่นมันไม่สบาย
งองแงงอยากกลับบ้าน
มันไม่สบาย อากาศมันหนาว
เสียค่าตั๋วเข้าไป2,500
โอ้โห วัดโพธิ์สวยมากจริงๆนะดูดิ อีกครั้งครับแล้วนี่ก็เป็นเส้นที่น่าเดินนะเนี่ย เขียนวัดอรุณอยู่ตรงปากทางนั้นวัดอรุณนะ เป็นเส้นที่น่าเดินมาก สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศกรุงเทพยามค่ำคืน แบบนักท่องเที่ยวเลย ขนาดรถเมล์ยังคลาสสิกเลย รถคันนี้นี่วิ่งตั้งแต่สมัยผมก่อนผมเกิดนะเนี่ย ตอนนี้ยังวิ่งอยู่นะ รถเมล์คันนี้น่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีละ เป็นเหล็กทั้งคันนะดูแข็งแรงมาก อีกครั้งนะฮะสำหรับใครที่มาวัดโพก็สามารถมาจอดรถได้ที่ซอยนี้นะ เป็นซอยที่อยู่ข้างๆวัดโพเลยนี่นะ ค่าจอดรถที่เขาคิดชั่วโมงละ20 บาท แล้วกลางคืนก็ลมเย็นเนี่ยสบาย ผมว่าประเทศไทยลมประมาณเนี้ยกำลังดีนะ สบายๆ ไม่ร้อนอบอ้าว ไม่เหนียว พอแบบว่าใส่แจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเนี่ย เดินได้เดินได้ ไม่ร้อนนะ สำหรับใครดูตรงนี้ครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่อง Channel bikbenlee ต่อไปด้วยนะแล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะมีไปเดินที่ไหนอีกนะ ซึ่งบอกเลยมีแน่นอนนะ มีแน่นอน ตอนนี้มีหลายที่มาก แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าที่ไหนนะ
อ๋ออ๋อ ชนชน
กดติดตามไว้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย yes เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีไฮไลท์มานะ จะมีแวะที่ไหนต่อมานะ หรือกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ไป